พี่น้องจ๋าสวัสดีครับ มาพบพ้อกับอาววิทย์ Channel อีกแล้วพี่น้อง มาชมเขางามๆเขียวๆยามแลงๆพี่น้อง แล้วก็ชมดงกล้วยพี่น้อง กล้วยกล้วยอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง อ่านี่อาวิทย์เฮ็ดเล่นๆนะครับผมโคกหนองนาโมเดล อ่าในนี่จังจังต้นนี่อาวิทย์กับสีเฮ็ด อ่ามีต้นขนุน มีมะนาวแล้วก็มีน้อยนารวมกันเลยเลยพี่น้อง อ่ารวมกันเลยสิผ้ายางเบิ้งพี่น้อง อันนี้ก็ อ่าต้น พยุงพี่น้อง ต้นพยุงหน่อกล้วยสวยๆพี่น้อง อ่า นี่กล้วยกล้วยพี่น้อง อ่ากล้วยงามๆพี่น้อง อ่าอันนี้อันนี้ อาวิทย์สิเฮ็ดทำเลปอดอาวิทย์ไว้ทะย่างเล่น ยามแรงๆนะครับผม อาวิทย์ก็จะปลูกผลละยาวไปผลละครับพี่น้อง อ่าก็จะมี ต้นชิงชัน ต้นพยุง ต้นยางนาพี่น้อง อ่าเป็นปอดของอาวิทย์ เอาไว้เฮ็ดปอดยางเล่น ยามแรงๆ อ่า แต่อีกสิ่งหนึ่งพี่น้อง ที่สิอวด พี่ๆน้องๆพี่น้อง อยากให้เบิ่ง ความอุดมสมบูรณ์ ที่อยู่ในไรหน้าของอาวิทย์นะครับผม ก็จะมีรังต่อบักใหญ่พี่น้อง พอดีฝนมาแห้งลมมาแห้ง มันเลยขาดลงมาข้างในช่วงกลางๆต้นนี่พี่น้อง อ่ะหาเบิ้ง เห็นบ่พี่น้องห้างบักใหญ่เลยอ่ะพี่น้องอ่ะ จริงๆเรามันอยู่พูนล่ะพี่น้อง อยู่ปลายๆพุ่น พุ่นอยู่ปลายๆพุ่น อ่า อันนี้มันขาดลงมาอยู่นี่แล้ว อาวิทย์กับว่ากล้าเข้าไปท้ายไก่หดพี่น้อง อ่าห้างบักใหญ่ดิพี่น้องแม่นบินไปบินมาพุ่น ให้ยุนบ่ให้ปานใด อ่ะพี่น้อง บินเข้าบินออกอยุ่นบอนห้างหน่อยๆดิพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อาวิทย์สิซูมให้เบิ่งพุ่น ห้างบักน้อย พี่น้องรังต่อรังต่อพี่น้องนี่แหละในความอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเฮ็ดพอจะตกแรงมาก ตรงนี้จะเฮ็ดเป็นสระปลา จะปล่อยปลา พี่น้อง ตรงนี้ จะปล่อยปลาเพราะว่าอาวิทย์มีน้ำบาดาล ตรงนี้จะเฮ็ดปล่อยปลาพี่น้อง อ่ะฮะ ย่างชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขามาทางช่องอาวิทย์ ก็ อาวิทย์ ขอบคุณขอบคุณ พี่น้องทุกคน ที่หยิบยื่นไมตรี ที่ดีต่อกันนะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้อาวิทมา โดยตลอดนะครับผมอาวิทก็ยังเหลืออีกหลายเส้นทางยางก็ยังอีกยาวไกล จังใดก็ ฝากเด้อฝากบ้านหลังน้อยๆหน่อยนะจ้าทุกๆคน เป็นไงพี่น้องงามบ่เขา พอได้อยู่เลย <coughs> นี่ อย่างต้นนี้ก็เป็นพยุงนะครับพี่น้อง ต่อไปมันสิขึ้นร่างการเลยแถวนี้ ต้นนี้จะเป็นชิงชันพี่น้อง นี่ต้นชิงชันพี่น้องกำลังงาม เอาวิทย์ปลูกไว้ เบิ่งพยุงต้นนี้พี่น้องกำลังผลิใบยางงามเลยพี่น้อง นะพี่น้องเนี่ย ต้นพยุง ต่อไปคันแท่หน้าคันนี้ของอาวิทจะมีมูลค่า อ่าไม่ต่ำกว่า โอ้ประมาณค่าบ่ได้ดิพี่น้องเนี่ย อย่างต้นนี้ก็ชิงชันครับ ต้นตะเคียนพี่น้องว่าผิดต้นตะเคียน อย่างต้นนี้ก็ เป็น พยุงครับผม เนี่ยงามๆพี่น้อง ต้นพยุง กำลังสีงาม ครับ นี่ปลากล้วยดงกล้วย อู้นะพื้นที่หน้าอาวิทก็เลย น้ำมาแห้งพี่น้องสองสามมือมันนี่ฝนตกแห้ง จนลั่งตอขาดพี่น้อง น้ำไหลเติ้นๆเลยพี่น้อง จนน้ำไหลนี่กองรวยเนาะพี่น้อง จนน้ำไหล เอางามพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขูสุคนเด้อ ครับอาวิทกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ